สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามากินข้าวน้ำพริกกะปิ เมนูเจริญอาหารค่ะ มาหาข้าวหาน้ำมากินนำกันค่ะพี่น้อง พร้อมกัน น้ำพริกกะปิตำแบบแซ่บกว่ามื้อนั้นอีก มื้อนั้นมื้อใดเนาะ มื้อนั้นก็หลายมื้อเติบแล้วค่ะ ใส่บักเขือพวงมาเป็นเม็ดเลย นี่ค่ะ มา มีหยังแหน่แบบหลายอย่างเลย มีบวบลวกค่ะ อะไรนะ กะหล่ำดอก แล้วก็สะตอ แครอทหน่อย แตงกวา แล้วก็ไข่เจียว ไข่เจียวไอ้ใบกระเทียมป่าค่ะพี่น้อง หอมหอม นี่ กระเทียมป่าลวก มื้อนั้นไปเก็บ เพื่อนร่วมงานเพิ่นบอกว่าอันป่านี่มี ก็เลยลองไปส่องเบิ่งค่ะพี่น้อง แต่ว่าเขาเริ่มแก่ เริ่มออกลูกออกไอ้เป็นเม็ดแล้วจั่งซี้แหม โอ้โห กะหล่ำผัดน้ำมัน ผัดกระเทียม มาค่ะ ข้าวสวยฮ้อนๆ เลย นี่ค่ะ ข้าวสวย มาค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้อง ใส่ช้อนใส่มือละบาดนี้ เนี่ยอยากกินนี่ ไข่เจียว มากินนำกัน ข้าวฮ้อนๆ ไข่เจียว ทุกอย่าง ไปคำแรก ลืมบอก ปลาซาบะรมควันค่ะ มาสามชิ้นใหญ่ๆ มาค่ะ หาข้าวหาน้ำมากินพร้อมกันค่ะพี่น้อง มา นี่ปลาซาบะหนังเขา แบบ กระเทียมป่าลวก ใส่เนื้อปลาเข้าไป ใส่เม็ดสะตอ ไข่เจียว ป๊าด ข่อย เมนูนี้สุดยอด ไป บวบลวก ผักหลายหลาย จักสิกินหยัง เมนูนี่แบบแซ่บ หลายอย่างมาก คำใหญ่ๆ กินนั่น เฮ็ดไว้หลายๆ จั่งซี้ก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้เด้ค่ะพี่น้อง กินบ่หมด กะหล่ำดอก ลวก บ่ลวกให้สุกค่ะพี่น้อง ลวกพอกรอบๆ มาน็อกน้ำเย็นกรอบๆ แซ่บ บวบคือกัน บ่มักกินแบบลวกเละ ตักมะเขือพวงเข้าไป ไข่ วันนี้ เนื้อล้วนๆ กินง่ายกว่าปลาทูค่ะ แซ่บ สะตอเหลือหน่อยหนึ่ง กินให้หมด เนื้อปลา ไข่เจียว ไป ไข่เจียวกินกับน้ำพริกกะปิแซ่บ เข้ากัน ใส่ใบกระเทียมป่า มันมีกลิ่นกระเทียมป่าอ่อนๆ แซ่บ บัดนี้ฮู้ป่าแล้ว บ่ต้องไปซื้อแล้วบัดนี้ <laughs> ไปหาเก็บเอาพอได้กิน ซื้อเขาก็บ่แม่นว่าถูกเด้อค่ะ โลละ 10 ยูโร กระเทียมป่า ช้อนส้อม ช้อนส้อม มื้อนี้มีผักหลายอย่าง ฮู้บ่แซ่บหยัง แซ่บไอ้ไข่เจียวกระเทียมป่า กับน้ำพริกกะปิ เข้ากันแซ่บ กินเพลินเลยค่ะ เบิ่งเวลา อันสมควรแล้ว บ่ทันได้อิ่มดอกค่ะพี่น้อง ก็สิได้ลาพี่น้องคำสุดท้ายนี่ล่ะค่ะ แซ่บหลายค่ะพี่น้อง บ่ทันได้อิ่ม สิได้กินต่อเด้อค่ะ คลิปนี้สิได้ลาพี่น้องไปแล้ว มันยาว นั่นล่ะค่ะ ฝากไว้แค่นี้เนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย